ก็ขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดไลค์ของเรา ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาเพิ่มยอดไลค์ใน Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KM Social กันแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกเนาะก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนนะคะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะกรอกข้อมูลตามนี้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วเราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราจะเลือกหมวดหมู่ข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ หมวดหมู่ตรงนี้ค่ะก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกเลยค่ะ ก็จะมี Facebook นะคะ มี TikTok มี IG มี YouTube มี Twitter เนาะ แล้วก็มีอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มไลค์โพสต์นะคะ บริการตรงนี้ค่ะสามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่ต้องการได้เลยนะ อ่านดูได้เลยนะคะ ต้องการอันไหนก็สามารถเลือกกันไปได้เลยค่ะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะคำอธิบายตรงนี้ค่ะก็จะเป็นคำอธิบายของบริการเนาะก็สามารถอ่านดูกันได้เลยนะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรา เปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลยนะคะ โพสต์ต้องเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะ แล้วก็คลิกเข้ามาที่เวลาของโพสต์ค่ะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้นะคะนำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่ปริมาณวันนี้จะเพิ่ม 100 ไลค์ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลานะคะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ 100 ไลค์นะคะ อยู่ที่ 8 กว่าบาทเองนะ ก็ถูกมากๆเลยนะคะ แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะสำหรับผู้ใช้ใหม่นะคะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด 2 ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะ ก็เติมขั้นต่ำ1บาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้ง รับโบนัส 5% นะคะ เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปด้วยนะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วกดจ่ายตรงนี้เลย สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะ ส่วนคริปโตค่ะจะเป็นขั้นต่ำ100 บาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้ง รับโบนัสทันที 5% นะคะ เมื่อเติม 500 บาทขึ้นไปด้วยนะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะ สำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่นะคะแล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปแล้วก็ใส่ข้อความเนาะหรือต้องการใส่รูปภาพค่ะก็สามารถคลิก Attach File ตรงนี้ค่ะแล้วก็นำภาพเข้ามาได้เลยนะคะแล้วกดส่งตัวตรงนี้นะคะเมนูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะแล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะหากเพื่อนของเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 3% ด้วยนะคะอันต่อไปค่ะจะเป็นบริการทั้งหมดค่ะในตรงนี้นะก็จะรวบรวมบริการทั้งหมดไว้ให้เราแล้วนะคะเราก็สามารถเลื่อนอ่านกันได้เลยค่ะในตรงนี้ค่ะก็จะบอกราคาต่อ 1,000 นะคะบอกคำสั่งซื้อขั้นต่ำบอกคำสั่งซื้อสูงสุดเนาะแล้วก็บอกคำอธิบายไว้ด้านหลังตรงนี้ด้วยนะเราก็สามารถคลิกเข้ามาดูตรงนี้แล้วก็อ่านไปได้เลยนะคะหรือว่าจะสร้างคำสั่งซื้อข้างล่างตรงนี้ก็ได้นะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะไปดูยอดไลค์เนาะ โพสต์นี้นะคะยอดไลค์อยู่ที่2ไลค์นะเดี๋ยวเราจะซูมให้นะคะ ตรงนี้นะมีแค่2ไลค์นะเดี๋ยวเราก็จะขอรีหน้าจอก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะยอดไลค์ของเราจาก2ไลค์เนาะก็ขึ้นมาเป็น139ไลค์กันเลยค่ะก็ดำเนินการไวมากๆเลยเนาะและสั่งซื้อไปไม่ถึง5นาทีเองนะที่เราดำเนินการไปเนาะก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะหากยอดเกินไปก็ไม่ต้องตกใจเนาะทางเว็บไซต์เขาก็ใจดีมากๆเลยนะคะเขาก็มีการแถมยอดให้เราอยู่ตลอดเลยนั่นเองนะและทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KM Social ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยค่ะหากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ